อย่าท
ร้านพี่เต้นเลย
น้อง
เกียบดูเอาเลย ร้านมันบ่เดินทางมามันไกล
นี่ยิ่งหิว อากาศ นี่ตอน เปิดไฟตอนกลางคืนแล้วครับ เปิดไฟแล้ว
เส้นไหมนี่มีเส้นไหม มีอยู่ใช่ไหม
ภูเขาครับไฟครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะถ่ายรูปให้ดูครับดูหมอกตอนเช้าพรุ่งนี้ ประธานครับประธานงานเลี้ยงครับ เข้าบ้านหลังเบ้อเร่อเลยครับแต่ทางขึ้นสุดโหดเลยครับทางขึ้น ทางขึ้นไม่กล้าลงพรุ่งนี้ไม่ลงแล้วครับกลับอีกทางหนึ่งครับ
อยู่ส่วนมันหวานเบาหวาน
พรุ่งนี้จะลงภูหินล่องกล้าครับอำเภอนครไทยครับ เพราะตอนนี้อยู่ที่ภูทับเบิกแล้วครับ พรุ่งนี้จะลงนครไทย ย่ากองอิ่มแล้วครับนั่งเทิดทะเนิงแล้วครับ เทิดทะเนิงแล้วครับ ย่า เทิดทะเนิงแล้ว
มาหอดถึงจะบ่ายสามหมดแล้วช่วงนี้แหละ
เด็กๆก็กำลังหิวครับ น้องแพมนั่งหัวโต๊ะครับคนจ่ายตังค์
จ่ายตังค์น้องแพมนั่งหัวโต๊ะจ่ายตังค์
ไอ้เต้ก็จ่ายตังค์นั่งหัวโต๊ะ
นั่งหัวโตทั้งสอง
ห้องนอน
โอ้ยเขาบอกไข่มาให้
บ้าน ห้องนอนครับ
แล้วนี่ บ้านนั้นยังบอกทหารช่วยเหลือประชาชนแจกของบริจาคประชาชน
กำลังหิวเลยแม่หม้อหิว กำลัง น้ำจิ้มลงครับน้ำจิ้มลงถ้วยครับ แม่อ้อกำลังหิวครับมีแผนกหิว ตอนแรกว่าจะเตรียมมาด้วยครับสุดท้ายมาสั่งบนภูกินครับภูทับเบิกครับ วันนี้ วันที่ห้าครับเดือนเก้าครับกันยายนสองห้าหกสามครับ ประธานใหญ่ครับลุงพรพรแพงแสงครับประธานครับ ประธานนะครับเนี่ยอยากกินเติมน้ำมันขับรถมาเลยครับกินฟรี ตามมาได้ครับเติมน้ำมันมากินฟรี พรุ่งนี้ถ่ายรูปแล้วก็จะไปเดินทางต่อภูหินล่องกล้าครับแล้วก็ลงฝั่งนครไทย ภูเรือครับเข้าวังสะพุง อุดรขอนแก่นครับเดินทางกลับพรุ่งนี้ครับ เดี๋ยว